นี่งานสถาปัตยกรรมนี่มันเป็นงาน งานศิลปะขนาดใหญ่ใช่ไหมฮะที่มันบูรณาการเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของสังคมเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งมันมีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของผู้คนมาก
มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายตรงๆได้ ใช่มันจะซ่อนอยู่ในสำนึกของสถาปนิกเนี่ย การทำงานพวกนี้ ก็ต้องเรียกว่ากระทบ กับผลเสียของสังคมให้น้อยที่สุด
สังคมนี่ก็ต้องมานั่งเห็นหรือมา อยู่กับเราทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะมองเห็นมันทุกวันเนี้ยมันเป็นอาชีพที่รับผิดชอบเยอะ เยอะเหลือเกิน
เป็นคนที่จะสร้างความสมดุลระหว่าง ความต้องการของ ชุมชนหรือสังคมเพื่อ ทำให้เมืองนี้พัฒนา
สถาปนิกเองก็ทำงานเพื่อสังคมได้ คือใช้วิชาชีพลงไปเพื่อสังคม แต่โดยพื้นฐานก็คือไอ้ชีวิตความเป็นอยู่ทางกายภาพที่มันดีขึ้นนะฮะ
ไอ้ความที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดหรือว่า อยากจะรู้อยากเห็นว่าบ้านนั้นเขาเป็นยังไงบ้านนั้นเป็นยังไงผมก็ชอบไปนอนบ้านเพื่อนตั้งแต่เด็กๆเลยนะตั้งแต่ชั้นประถมนี่ก็ไปนอนบ้านเพื่อนละตั้งแต่ปหนึ่งปสองไปกินข้าวบ้านไหนก็ได้หิวที่ไหนก็กินที่นั่นนะครับ แล้วเวลาถ้าเราไปซนเขาก็ตีเรา <laughs> กลับมาบ้านก็ถูกตีซ้ำอย่างเงี้ย พอมาเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มันมีมันมีสถานการณ์บ้านเมืองใช่ไหมตอนนั้นเป็นเรื่องการเมืองช่วงยุคหลังยุคสิบสี่ตุลา ในการทำกิจกรรม ทางการเมืองเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้เข้าใจโลกเข้าใจสังคมมากขึ้น นะมีความเห็นใจ ในคนที่ได้โอกาสหรือว่าในระหว่างเพื่อนนักศึกษาด้วยกันเองเนี่ย เราก็ได้เห็นความเสียสละหรือว่าชีวิตในเชิงอุดมคติของนักศึกษา ที่แม้กระทั่งชีวิตก็ยอมเสียสละได้นะครับอันนั้นก็ทำให้เราเนี่ยยิ่ง ยิ่งศรัทธาความความเป็นมนุษย์ ว่ามนุษย์เนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือกัน รักกันได้มาก <laughs> ก็ จะหนีเข้าป่า <laughs> แต่ว่าพอไปไปเช็คเนี่ยว่ามีชื่ออยู่ในสันติบาลหรือเปล่าเนี่ยก็ไปไปเช็คแล้วปรากฏว่ายังไม่มีชื่อในสันติบาลก็ยังปลอดภัย <laughs> ก็เลยหาเงินเนี่ยเพื่อจะสนับสนุนเพื่อน ที่เข้าป่า <laughs> ก็เลยตั้ง บริษัทแปลนขึ้นมา ตอนนั้นมันมันมันตั้งโดยความคิดในเชิงอุดมคติ อุดมคติในที่นี้ก็คือการเสียสละเพื่อส่วนรวมตอนนั้นก็ทำงานกันเต็มที่ในวัฒนธรรม <laughs> หาเงินได้เท่าไหร่ก็ยกให้
คนทำงานพี่แบนบางครั้งก็จะรู้สึก กดดันเยอะ
เป็นคนที่ละเอียดละออแล้วก็เป็น perfectionist อ่ะคือ ทำงานจน หยดหยาดสุดท้ายถึงจะยอมปล่อยให้งานออกไปได้อะไรเงี้ย
พี่แบนจะ เขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้ายังถ้ายังมีเงื่อนไขมีเวลาเนี่ยพี่แบนก็จะทำให้ดีที่สุด
ต้องถือว่าเป็นบริษัทของคนหนุ่ม นะฮะซึ่งไม่มีบารมีไม่มีอะไรต่างๆนานา คือถ้าแยกเดี่ยวๆกันแล้วเนี่ยก็เป็น nobody แหละ แต่พอรวมกันถึงจะเป็น somebody ได้นะความเป็นคลื่นลูกใหม่ความเป็นแนวคิดใหม่เนี่ยมันก็เลยทำให้ สังคมในยุคนั้นเนี่ยยอมรับ คนในยุคนั้นเช่นพี่แบนพี่คลอง พี่วิทูลหลวงพี่ตุ้ม หรือว่า อีหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนก็จะมีบุคลิกลักษณะ และส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะทำกิจกรรมกันมาตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษา ก็ใช้เวลาว่างในการไปทำกิจกรรมทำงานทางสังคมอะไร
เวลาไฟไหม้พายุเก เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นในทางมวลรวมอ่ะ คือทุกคนจะช่วยกันหมดเพราะฉะนั้นมันมันมีที่มามันคือการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ ไม่ได้เป็นเขาเป็นเราอ่ะ อันนี้คือคือฐานของวัฒนธรรมที่ที่สำคัญนะคะ คำว่าไงรู้ร้อนรู้หนาวเนาะ กับความเป็นไปในสังคมมันก็เป็นสิ่งที่พี่เขาให้เป็นอีกมรดกก้อนนึง แล้วก็ใช้ไว้สำหรับเป็นข้อที่โยงใยกันในทาง ที่จะ ส่งไปอย่างรุ่นถัดไปอะไรอย่างนี้
ช่วงเวลาในแปลนก็ถือเป็นช่วง ที่ดีที่สุดของชีวิต ของผมนะ มันเป็นเรื่องของการ อะไร แสวงหาความหมายของชีวิต ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ ได้มาจากที่นี่แหละ
คือพี่แบนน่ะ จนบัดนี้ผมยังรู้สึกว่าพี่แบนยังไม่หยุดที่จะ ที่จะเรียนรู้แบนกลับไปสนใจในเรื่องที่มันเป็นเรื่องของ คุณค่าจริงๆในแง่ของวิชาชีพเรา
ก็รู้สึกว่าเออถ้าแกได้เนี่ยมันจะเป็นอีกภาพหนึ่งของ ศิลปินแห่งชาติที่ของความเป็นสถาปนิกที่ไม่ใช่แค่ งานดีในวิชาชีพตัวเองอย่างเดียวแต่ว่ามีไอ้ เครือข่ายหรือเรื่องของทางสังคม ที่แกทำที่เป็นเรียกว่าอะไรเหมือนรัศมีที่ห้อมล้อมแกอยู่เนี่ย ประกอบด้วยอันนี้ผมก็คิดว่าเออมัน ก็รู้สึกมานานแล้วว่าเป็นเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้น นะฮะแล้วทำงานด้วยกันมาก็รู้ว่า ก็เออก็เป็นคนอย่างนั้นจริงๆวันหนึ่งมันต้องต้องได้ นะ
คือคนไทยนี่ตีความศิลปินเหมือนกับว่าเป็นคนเพ้อฝันนะนะ แต่พี่แบนนี่ผมว่าไม่ไม่ไม่ใช่เข้าข่ายแบบที่คนเขาคิดนะครับแต่ผมเชื่อว่าเป็นเพราะว่าคำว่าศิลปินนี่หมายถึงว่า คนที่สร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ยแล้วมันได้ถึง ถึงเป้า ที่มนุษย์ควรจะได้รับจริงๆอ่ะ เหมือนเราไปดูงานศิลปะอย่างเงี้ย ซึ่งพี่แบนนี่เป็นคนที่ อันนี้พูดจริงๆนะคือ พร้อมอ่ะคืออย่างที่ผมบอกว่าคนที่จะเรียนรู้ได้เยอะขนาดนี้เนี่ยจะไม่เก่งได้ยังไงอ่ะ นะก็มีความพร้อมในเชิงของพื้นฐาน แล้วก็ใจรักอีกโอ้ไอคนที่ มีความพร้อมและมีใจรักด้วยเนี่ยไม่ต้องพูดแล้ว
ชีวิตทำไมต้องมีอุดมคติอะไร <laughs> ที่จริงคำว่าอุดมคติมันก็ดีอยู่แล้วนะมันเป็นคติที่ทำให้เรามีชีวิตที่ มีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขนะ นั้นชีวิตอุดมคตินี่มันเป็นชีวิตที่ สบายนะชีวิตที่มีความสุขมันไม่ได้จะต้องไปเสียสละอะไรมากมายคติที่ทำให้ชีวิตเจริญก็คือคติที่เราเราเห็นความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมนุษย์กับธรรมชาติเนี่ยซึ่งมันทำให้ใจเราใหญ่ อุดมคติหมายถึงอย่างนั้นก็ทำให้ถ้าใจใหญ่ชีวิตก็จะมีความสุข พอเวลาที่เคยได้ยินใช่ไหมครับว่า give take หรือว่าเมื่อคุณให้คุณก็จะได้รับนะมันเป็นเรื่องที่อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ